ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวสวนคลิปนี้ผมพามาดูนะครับนะคนปลูกทุเรียนมือใหม่นะครับพามาดูทุเรียนต้นนี้นะครับนะทำไมถึงเป็นอย่างนี้อายุ 6 เดือนกว่าๆนะครับปลูกวันปีใหม่ที่อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาเป็นพันธุ์มูซันคิงซื้อมาต้นละ 180 บาทนะครับเพื่อนๆปลูกไปแล้ว 6 เดือนนะครับ จากสาเหตุอะไรนะครับทุเรียนต้นนี้ถึงได้เป็นอย่างนี้จริงๆแล้วถ้าเป็นปลูกที่ปากช่องเนี่ยน่าจะได้ยอดชุดที่ 2 ไปแล้วนี่ยอดชุดแรกนะครับเพื่อนๆนะยอดชุดแรกใบก็ไม่โตแล้วก็เหลืองๆผิดพลาดอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆมือใหม่มาเรียนรู้นะครับในพื้นที่ที่ปลูกทุเรียนได้ค่อนข้างยากแล้วผมทำอะไรผิดพลาดบ้างทุเรียนต้นนี้ ถึงได้เป็นอย่างนี้สาเหตุการผิดพลาดก็คือเราอยากปลูกนะครับเพื่อนๆผมอยากปลูกในช่วงวันปีใหม่ ก็จะไปสู่หน้าแล้งนะครับน่าจะไปสู่หน้าแล้งหน้าร้อนก็ไปปลูกทุเรียน จึงทำให้มีข้อผิดพลาดนะครับถ้าผมรู้อยู่ว่ามันจะผิดพลาดแล้วผมปลูกทำไมก็อยากลองดูนะครับเพื่อนนะอยากลองดูว่า ปลูกทุเรียนในเขตพื้นที่ที่มันค่อนข้างจะยากแล้วก็ ผิดเวลาแล้วก็ ดูการดูแลเขาได้ไม่เต็มที่เนี่ยเขาจะอยู่ได้ไหมนะครับเพื่อนๆตรงปลายใบไหม้นะครับเพื่อนๆเนี่ยครับมีปลายใบไหม้มี ใบเหลือง หนึ่งเลยนะครับผมปลูกผิดเวลานะครับเพื่อนๆนะหนึ่งเลยผมปลูกวัน ตอนปีใหม่คือในพื้นที่ที่โหดร้ายร้อนแรงลมแรงเนี่ยเวลาที่จะเข้าไปสู่หน้าแล้งเนี่ย จึงไม่ควรจะปลูกทุเรียนนะครับเพื่อนๆนะก็จะควรจะปลูกช่วงเดือนสักเดือน 6กลางเดือนในช่วงนี้นะครับนะควรจะปลูกทุเรียนในพื้นที่ที่ปลูกได้ยากในภาคอีสานนะครับ แล้วก็มาดูว่าต้นนี้ผมทำอะไรผิดบ้างนะครับทุเรียนถึงการเจริญเติบโตไม่ดีแต่ก็ไม่ตายนะครับเพื่อนๆนะมันเป็นต้นคู่ครับตายไปต้นหนึ่งเพราะตอนที่ปลูกเนี่ย ผมทำดินได้ไม่ค่อยดีดินจะเป็นก้อนนะครับนะลากลงไปก็ไม่มีอากาศไม่มีดินเกาะนะครับต้นหนึ่งก็ตายไปแล้วก็การดูแลนั้นดูแลน้อยมากนะครับผมไม่ค่อยได้ดูแลเพราะว่าปลูกทดลองดูนะครับเพื่อนๆทดลองดูว่า มูซันคิงนั้นจะสู้กับสภาวะความโหดร้ายรุนแรงได้สักแค่ไหนนะครับต้นนี้ผิดอย่างที่หนึ่งก็คือผมปลูกตอนปีใหม่ ถ้าให้ถูกก็คือปลูกตอนกลางปีนะครับนะช่วงใกล้ๆจะเข้าหน้าฝนคือเขตบริเวณที่ปลูกทุเรียนยากนั้นเราจะต้องเลือกเวลานะครับเพื่อนๆอย่างที่สองผมปลูกโดยไม่คุมโคนนะครับตรงนี้เพิ่งเอามาคุมนะครับเพื่อนๆนะเพิ่งคุมหญ้าคุมโคนคิดว่าเขาจะรอดแล้วนะครับถึงได้หาหญ้าหาฟางมาคุม ก็คือ ไม่ได้คุมคือปล่อยล้นๆเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นหน้าหนาวตอนนั้นผมก็ทำ ตัวกันนะครับเพื่อนๆทำตัวกันไก่เขี่ยเพราะตอนนี้ก็ปลูกบริเวณบ้านบริเวณคอกวัวนะครับหน้าบ้านลูกพี่ผมเองนะครับนายก อำเภอตำบลดอนใหญ่นั่นเองนะครับ เป็นการทดสอบดูนะครับและก็ผิดอย่างที่3คือไม่ได้มุงไม่ได้บังสแลนฝั่งไหนเลยนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือเป็นการปลูกท้าแดดท้าลมเลยนะครับนะ คือเราจะได้ลอง ให้รู้ว่าขีดสุดของเขานั้น ได้แค่ไหนนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นปลูกอยู่ที่ปากช่องเนี่ยน่าจะได้ชุดที่ยอดชุดที่2ไปแล้วนะครับนะอันนี้ยังไม่ได้นะเพื่อนๆยอดชุดแรกชุดนี้ก็กำปิ่มจะออกนะครับปิ่มจะออกแต่ก็ไม่ ยังนะครับเพื่อนๆยังไม่ออก ตัวนี้ผมไม่ได้ฉีดยาเลยนะครับนะปุ๋ยก็ให้คิงโชบุ1กำมือประมาณ3กำมือนะครับปุ๋ยคิงโชบุประมาณ3กำมือจากเดือนที่2นะครับที่ปลูกแล้วก็เคมีก็ให้ไปประมาณสัก ช่วงเดือนที่แล้ว1กำมือนะครับเพื่อน1กำมือก็หว่านห่างๆหน่อยนะแล้วก็อย่าไปหว่านถี่เพราะมันทุเรียนเล็กอยู่ เพราะฉะนั้นต้นนี้มีความผิดนะครับเพื่อนๆนะที่ไม่เหมาะสมก็คือ1ปลูกผิดเวลา 2ไม่ได้คุมสแลน3ไม่ได้คุมหญ้าคุมฟางและ4การดูแลห่างๆมือนะครับเพื่อนๆผมขับรถบรรทุกอ้อยอยู่ไปส่งอ้อยนะครับบางวันก็ได้เข้ามาบางทีรถอ้อยไปติด2วันอย่างเงี้ยก็ไม่ได้มาลดน้ำนะครับซึ่งเป็นอะไรที่เราห่างการดูแลเขานั่นเองการเอาใจใส่ไม่เพียงพอนะครับเพื่อน และสมมุติว่าถ้าเราจะปลูกทุเรียนในภาคอีสานในพื้นที่ที่ยากๆเนี่ยจะทำอย่างไรก็คือสร้างบรรยากาศให้ดีที่สุดนะครับเพื่อนๆนะสร้างบรรยากาศปลูกกล้วยให้เต็มพื้นที่และเวลาให้น้ำเราก็ให้เต็มพื้นที่นะครับเพื่อนๆนะทำบรรยากาศให้เขาก่อนให้สร้างความชื้นในอากาศให้มีนั่นเองนะครับเพราะที่นี่เวลาหน้าแล้งลมแรงเนี่ยความชื้นในสัมผัสความชื้นสัมผัสในอากาศเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับเพื่อนเพราะฉะนั้นทุเรียนต้นนี้ จึงเป็นตัวอย่างให้เราได้ดูนะครับว่าการที่จะทำทุเรียนในพื้นที่ที่ยากๆเนี่ย การสร้างบรรยากาศให้เขาจนเหมาะสมนะครับเพื่อนๆก็คือการปลูกกล้วยหรือปลูกไม้ปูพรมต่างๆนานาให้มันเกื้อกูลกันเป็นสวนไปเลยนะครับแล้วก็ปลูกทุเรียนเอาไว้เลยนะครับเพราะทุเรียนมูซันคิงนั้นปลูกในสวนปลูกในป่าที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยทำได้เลยนะครับเพื่อนๆ และอย่างที่2ก็คือการดูแลเอาใจใส่จะต้องค่อนข้างใกล้ชิดยิ่งกว่า ทุเรียนเขตปากช่องนะครับเพื่อนๆนะเขตที่เขาชอบบรรยากาศอยู่แล้วเนี่ย การดูแลเอาใจใส่ที่มันยากเนี่ยจะต้องมากกว่านั้นนะครับน่าจะต้องไม่ห่างมือจริงๆมันเรื่องปุ๋ยเรื่องยาเนี่ยมันไม่สำคัญเท่ากับการดูแลในเรื่องกายภาพนะเพื่อนๆนะในการเตรียมดินปลูกการเตรียมพันธุ์ปลูกเวลาปลูกการให้น้ำที่เหมาะสมก็คือเปียกสลับแห้งตอนนี้ผมเองก็ใช้หญ้าฟางใช้หญ้าคุมนะครับนะใช้หญ้าใช้ฟางคุมก็ไม่หนามากนะครับเพื่อนๆนี่ก็เห็นโคนอยู่อย่างนี้นะครับนะถ้าเราอยากใส่ปุ๋ยเดือนละครั้งก็ใส่ได้นะครับก็ประมาณสักหยิบมือประมาณวนๆก่อนเพราะเขตพื้นที่ที่ ไม่เหมาะสมเนี่ยทุเรียนเขาจะไม่แข็งแรงนะครับเมื่อไม่แข็งแรงตั้งแต่ต้นเนี่ยเราให้อาหารไปก็กินได้ไม่เต็มที่ก็เหมือนเรานะครับเพื่อนๆนะกินอาหารได้ไม่เต็มที่ร่างกายก็ไม่แข็งแรงเมื่อร่างกายเจ็บป่วยไม่แข็งแรงก็กินอาหารได้ไม่เต็มที่ก็ค่อยๆให้เขากินให้เขาเรียนรู้ให้เขาปรับตัวไปก่อนนะครับเพื่อนๆ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับผมคิดว่าทุเรียนในหลายๆพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยปลูกได้ผลกันดีอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆเพียงแต่เราต้องเรียนรู้ว่าเขาต้องการอะไรในเวลาไหนแล้วก็ให้เขาให้มันเหมาะสมตรงต่อเวลานั่นเองนะครับนะเวลาที่เขาต้องการเราต้องรู้นะครับว่าเขาต้องการอะไรและโรคภัยอะไรตรงนี้ก็ไม่มีนะครับเพื่อนๆนะก็ไม่มีอะไรกินใบอะไรมา พวกเพี้ยต่างๆก็ไม่มีนะครับนะที่ใบไหม้นี่เกิดจากความร้อนแรงนะครับเพื่อนๆนะความร้อนแรงที่ใบไหม้แล้วก็ดินบริเวณนี้ก็ค่อนข้างจะกร่อยๆเค็มๆนิดนึงเพราะฉะนั้นการจะปลูกทุเรียนให้ได้ผลเนี่ยจะต้องเอาใจใส่ เรียนรู้อย่างจริงๆอย่างจริงจังนะครับเพื่อนๆเรียนรู้อย่างจริงจังเราจะไปเปรียบเทียบกับทุเรียนสวนที่ปากช่องนั้นไม่ได้นะครับเพราะว่าที่นี่มันไม่พื้นที่มันต่างกันนะครับเพื่อนๆนะพื้นที่ยากก็ต้องดูแล ยากขึ้นเอาใจใส่มากขึ้น เพียงแต่ ศึกษาเรียนรู้ให้ละเอียดนะครับเพื่อนๆแล้วก็ลงมือทำไปด้วย แล้วก็ศึกษาเรียนรู้ไปกับเขาด้วย แล้วก็อย่าพึ่งท้อแท้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ปลูกยังไม่สำเร็จนะครับ ผมให้กำลังใจทุกคนครับ เพราะฉะนั้นทุเรียนในภาคอีสานต้องการความดูแลเอาใจใส่ และจังหวะการปลูกจังหวะการเลือกสายพันธุ์ที่เหมาะสม และจะมีโอกาสได้นะครับ แต่ต้นนี้ก็ยังไม่ยืนยันนะครับเพื่อนๆนะว่าจะเป็นอย่างไร พูดถึงภาพรวมก็ประมาณ 60% เพื่อนๆนะดีประมาณ 60% นะครับนะไม่ถึง 70-80% นะครับประมาณ 60% จะรอดหรือไม่รอดนั้น ก็ต้องมาดูกันอีกทีนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามเป็นอย่างมาก คลิปนี้สวัสดีครับ